เรามาเรียนรู้วิธีแก้อาการชักในโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ซึ่งมีอาการสำคัญมาจากการติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา หรือพยาธินะคะ ก็ทำให้เกิดภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้หรือจากอุบัติเหตุนะคะ ซึ่งอาการโดยทั่วไปนะคะ เป็นการพบการอักเสบของเยื่อหุ้มสมองนะคะ เหมือนที่กล่าวมาแล้วนะคะ และอาจจะมีไข้ มีปวดศีรษะนะคะ มีอาการคอแข็งกระสับกระส่ายนะคะและที่สำคัญนะคะ โรคนี้สามารถติดต่อกันได้ทั้งการหายใจไอจามอุจจาระปัสสาวะ ตุ่มแผลที่มีเชื้อโรค ปนเปื้อนนะคะ หรือเจือปนอยู่นะคะ บางท่านนะคะคิดว่าอาการจะรุนแรงหรือไม่ จริงๆแล้วอาการรุนแรงหรือไม่ขึ้นอยู่กับอายุค่ะ ในเด็กแรกเกิดเนี่ยไม่เกิน1เดือนอาการก็คือจะมีไข้นะคะ แล้วก็มักจะมีไข้สูง เด็กจะกระสับกระส่ายร้องโยเยร้องไห้เสียงสูง แล้วก็ไม่ดูดนม อาจจะมีอาเจียนนะคะ ขม่อมหน้าเนี่ยโป่งนูน ส่วนในเด็กวัยอื่น ถึงคนทั่วไปก็จะมีไข้สูงปวดศีรษะคอแข็งคลื่นไส้อาเจียน ตากลัวแสง แล้วก็มีอาการชักมึนงงหมดสติ ในผู้สูงอายุหรือคนที่มีภูมิต้านทานต่ำมักพบอาการนะคะ ก็คือสับสนมึนงง ง่วงซึมและไม่ค่อยมีไข้นะคะ ในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ การรักษาตามสาเหตุและประคับประคองตามอาการนะคะ เช่น ถ้าจากสาเหตุจากแบคทีเรีย ก็จะมีการให้ยาฆ่าเชื้อปฏิชีวนะ ร่วมกับการรักษาประคับประคองตามอาการ ถ้าติดเชื้อไวรัสนะคะ ก็ยังไม่มีการ ให้ยาฆ่าเชื้อไวรัส ยกเว้นแต่ในกรณีที่เป็นเชื้อไวรัสที่มียาต้านนะคะ แพทย์ก็จะให้ และก็ให้ยาตามอาการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อมาถ้าเป็นเชื้อราหรือพยาธินะคะ ก็จะมีการให้ยาฆ่าเชื้อรา ยาต้านเชื้อรา และยาฆ่าพยาธิ และยาประคับประคองตามอาการนั่นเองนะคะ ซึ่งการรักษาตามประคับประคองตามอาการก็เช่นถ้ามีไข้ก็ให้ยาลดไข้ มีอาการชักก็ให้ยากันชักนะคะ ถ้าสูญเสียน้ำหรือเกลือแร่มากจากการทานอาหารก็ไม่ได้ อาเจียนมากเกินไปก็ต้องให้น้ำเกลือนะคะ หรือชงผงน้ำตาลเกลือแร่นะคะ ชดเชย แล้วก็ถ้าขาดออกซิเจนก็ให้ออกซิเจนนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเป็นรุนแรงมากขึ้นก็อาจจะมีการชัก หูหนวก ตาบอด อัมพฤกษ์อัมพาต พูดไม่ชัด แล้วก็หยุดหายใจได้นะคะ ซึ่งอาจจะมีอาการแปรปรวนทางอารมณ์ร่วมด้วย ทั้งด้านความคิดความจำและสติปัญญาเด็กเนี่ยอาจจะมีพัฒนาการช้าได้ด้วยนะคะ การป้องกันนะคะ ก็คือการป้องกันการติดเชื้อทั่วไปก็คือสุขอนามัยพื้นฐานนะคะ ก็คือห้ามคุกคีกับคนที่เป็นโรค แล้วก็รู้จักใช้หน้ากากอนามัยล้างมือก่อนและหลังนะคะ ก่อนทานอาหารและหลังเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ออกกำลังกายทุกวันสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงนอนให้หลับ แล้วก็ถ้ามี โครงการรับวัคซีนต่างๆ ก็ควรรับวัคซีนนะคะ เพื่อป้องกันโรคพื้นถิ่นนะคะ ที่เคยมีนโยบายตามสาธารณสุขของรัฐนะคะ ก็ต้องไปรับให้ครบนะคะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ ต่อมาอาหารที่ช่วยบำบัดโรคลมชักนะคะ ก็มีกลุ่ม ketogenic นะคะ หรือ keto diet ซึ่งสามารถเป็นอาหารที่มีไขมันสูงและคาร์โบไฮเดรตต่ำซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพลังงานที่ได้จากสารคีโตกลุ่มนี้ ช่วยปรับสมดุลพลังงาน แล้วก็เซลล์เกิดการยับยั้งและควบคุมกระแสไฟฟ้าในสมองทำให้ความชักหรืออาการชักเนี่ยถี่ลงนะคะ ความบ่อยในการชักลดลงได้นะคะ ต่อมาอาหารที่สามารถกระตุ้นอาการชักได้ได้แก่กลุ่มกลูตาเมตหรือที่เรารู้จักกันในนามของผงชูรสนั่นเองนะคะ ส่วน คาเฟอีน ชากาแฟโกโก้เนี่ยเป็นสารที่ออกฤทธิ์นะคะ ต้านยากันชัก ถ้าเราทานยากันชัก กลุ่มนี้จะทำให้ยาไม่ออกฤทธิ์นะคะ เราก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็การใช้ยาสมุนไพรบางตัวนะคะ ต้องรายงานแพทย์ทุกครั้ง เพราะยาสมุนไพรบางตัวจะทำให้อาการต่างๆ แย่ลงได้นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปเต็มนะคะที่ EP 85 นะคะ การแก้ลมชักหรือแก้อาการชักในเยื่อหุ้มสมองอักเสบซึ่งส่วนใหญ่เด็กจะเป็นกันมากนะคะ เกิดจากเชื้อไวรัสติดต่อระหว่างคนต่อคนได้นะคะ ก็ให้ระวัง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ